นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีในโลก สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ผมชันชัยกุมภสุข คณะศิษย์อาจารย์ยอดขอรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังกันอีก ก็คือวันนี้เป็นเรื่องสอนลูกดี ครอบครัวของโด่งนั้นยากจน โด่งก็มีโอกาสเรียนแค่ชั้นประถมต้นเท่านั้น ปีนี้โด่งก็อายุ 14 ปีเข้าไปแล้ว โด่งนั้นก็ออกหารับจ้างทั่วไป แล้วก็ไปขอแกะกุ้งที่ลงของเจ๊เพนเขามีงานเหมา แม่ของโด่งก็เคยทำ แต่ตอนนี้แม่นั้นทำไม่ได้แล้วเพราะถูกรถชนเดินไม่ได้ โด่งยังมีน้องอีกคนหนึ่งชื่อแดง เรียนอยู่ป.4 โด่งนั้นอยากให้น้องได้เรียนต่อ พ่อของโด่งก็อายุมากแล้ว พ่อเป็นพ่อม่ายแต่ไม่มีลูกติดเมียตายมาอยู่กับกินกับแม่โด่งซึ่งมีอายุอ่อนกว่าพ่อถึง 19 ปีด้วยกัน พ่อนะไม่มีใครจ้างทำงานแล้วล่ะ เพราะว่าพ่อแก่แล้ว พ่อนะมีซาเล้งคันเก่าก็ขี่ไปเก็บของเก่าขาย ราคาของเก่าในยุคนี้ก็ราคาตกมาก พ่อนั้นหาได้มากที่สุดก็แค่วันละ100 กว่าบาทเท่านั้นล่ะ พ่อนะอายุ 60 กว่าแล้วได้เบี้ยคนชรา600ก็เอาไว้เป็นค่ารถไปหาหมอเดี๋ยวนี้ข้ามถนนแบบธรรมดาไม่ได้เสียแล้ว ถนนสร้างหลายเลนสะพานลอยก็ไม่มี ก็ต้องอาศัยรถรับส่งของคนในหมู่บ้านที่เอารถมารับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนวัดฝั่งตรงข้าม ถึงแม่จะเดินไม่ได้ แต่แม่ก็ไม่ทำตัวเป็นภาระของลูกผัว แม่ก็พยายามถัดถัดถัดไปทำอะไรเองตอนเช้าก็ไข่เจียวไข่ดาวบ้างพ่อก็จะคอยหุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้าหม้อเก่าๆ ตอนเย็นพ่อก็จะซื้อแกงมา2 ถุง บางวันก็มีขนมหวานติดมาด้วย พ่อเนี่ยจะให้แม่และลูกๆเนี่ยกินขนม ตัวเองนะไม่เคยกินหรอก สิ่งที่พ่อทำเพื่อตัวเองก็คือ ซื้อยาเส้นกับกระดาษเอาไว้สูบบ้างโด่งจะไปทำงานแต่เช้าห่อข้าวกับไข่ไปกินทุกวัน มื้อเที่ยงเนี่ยจะไม่กินข้าวหรอก โด่งต้องการที่จะทำงานให้มันได้มากที่สุด งานเลิก1 ทุ่มขึ้นรถประจำทางเที่ยวสุดท้ายกลับบ้าน ผู้โดยสารก็บ่นว่าเหม็นเหลือเกิน เหม็นสาบไปหมด เหม็นเขารังเกียจ วันต่อมาโด่งก็เลยเดินกลับบ้านนะพ่อแม่ถามว่าทำไมเดินกลับ ก็บอกแม่กับพ่อไปตามตรงว่าขึ้นรถโดยสารแล้วคนก็บ่นว่าเหม็นเหลือเกินแม่ก็บอกว่าเสียดายที่รถเครื่องคันเก่า มันโดนชนเป็นเศษเหล็กไปแล้ว สมัยที่แม่รับเหมาเนี่ย แกะกุ้งเนี่ยก็โดนเขาบอกเขาด่าแบบนี้แหละ แม่ก็เลยขี่รถไปกุ้งเนี่ยมันทำให้เสื้อ เวลาติดเนี่ยมันเหม็นเหม็นคาวแล้วตกเย็นๆเนี่ยมันจะเหม็นเก่าติดเนื้อติดตัวเหมือนคนแบบที่รับจ้างแล่ปลาทำลูกชิ้นน่ะ พ่อก็บอกว่า เดี๋ยวเงินออกเองก็สะสมซื้อจักรยานสักคันขี่ไปทำงานนะลูก เงินมายังไม่ต้องเอามาให้พ่อแม่หรอก ตอนเที่ยงเองจะกินอะไรก็ลูกชิ้นทอดอยากกินชาไข่มุกเองก็กินเถอะอย่าทนเลยนะ โด่งก็บอกว่าหนูไม่สนใจหรอกพ่อ หนูทำแต่งานไม่คิดที่จะออกไปหาอะไรกินเลย นะ นอกจากเข้าห้องน้ำเท่านั้นนะหนูถึงจะลุกไป หนูอยากเก็บเงินไว้ซื้อมือถือให้น้องสักเครื่องหนึ่ง น้องชายชื่อแดงเนี่ยนั่งยิ้มเนี่ย บอกว่าแดงจะรอนะพี่ ทุกวันเนี้ย เราก็ไม่มีทีวีดูพ่อก็บอกว่าไม่มีดูก็ดีแล้ว เราอยู่เงียบๆเวลาทำการบ้านจะได้มีสมาธิไงลูก เดี๋ยวเรียนจบมีงานทำอยากได้อะไรก็เก็บเงินเอาไว้ซื้อ โด่งเนี่ยเอาเสื้อผ้าไปซักแยกกับคนอื่นเพราะว่ามันเป็นเสื้อเหม็น แดงเองก็ รีดผ้าเองด้วย แม่บอกว่าถึงเราจะจนแค่ไหนเราก็จะต้องทำตัวให้มันสะอาดสะอ้านไม่สกปรก แล้วก็ไปโรงเรียนเนี่ย เอาไปแค่วันละ20ก็พอแล้ว เราก็กินแค่ที่เรามี อย่าไปอยากกินนู่นกินนี่เกินฐานะเลยลูก โรงเรียนเขามีข้าวให้กินฟรี เราจะซื้อขนมหรือซื้อน้ำอะไรกินบ้างก็แค่นิดหน่อยก็พอแล้ว อย่าไปมองคนอื่นเขากินหรือไปขอใครเขากินเด็ดขาดนะมันเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นมีนิสัยแบบไม่ดีโตขึ้นมานะจะเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่า ไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี ทำอะไรก็ให้รู้จักพอดี ทำอย่างพี่โด่งเขาสิเนี่ยเป็นตัวอย่างเขาทำตัวเชื่อฟังพ่อแม่ตลอด ไม่เคยลักเล็กขโมยน้อยแม้แต่ครั้งเดียว รู้จักรักน้องรักพ่อแม่ ชีวิตของโด่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆโด่งกลับช้าก็จะบอกทุกคนว่ากินข้าวไปก่อน ไม่ต้องรอ เหลือน้ำแกงไว้นิดหน่อยก็พอ พ่อก็บอกไม่ได้หรอก เราจะต้องกินพร้อมหน้าพร้อมตากันจะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มจะเป็นไรไป กินข้าวพร้อมกันแล้วเห็นหน้ากันคบครันมันก็มีความสุข จะไปเหลือเศษให้เองกินได้ยังไง โด่งก็บอกว่าค่ากับข้าว2 ถุงก็80เข้าไปแล้ว ของก็แพงขึ้นทุกวันเลยพ่อ เหลือเงินแค่แต่วันแต่ละวันเนี่ยไม่กี่บาทหรอก หนูก็พยายามช่วยพ่อกับแม่ เวลาแม่ไปหาหมอ กับพ่อกับแม่เนี่ยจะได้ซื้อข้าวเที่ยงกิน ข้างโรงพยาบาลรัฐคนมันเยอะช้าก็ช้า โด่งทำงานไม่กี่วันก็ชำนาญเพราะว่าโด่งตั้งใจจริง ก็แกะกุ้งได้ไวด้วย เด็กบางคนที่พ่อแม่เอามาช่วยทำก็ขี้เกียจทำ ทำได้ไม่ถึงครึ่งของโด่งด้วย เจ๊เพนก็บอกว่าเป็นเด็กไทยที่ขยันจริงๆ พม่าบางคนยังคิดซ้ายทีเดียว เจ๊เพนเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ็นดูด้วย เวลาเงินออกถ้าขาด 10-20 บาทเนี่ยจะเติมให้มันเต็มร้อย เราเจ๊เพนเนี่ยชอบแถมให้ แล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเงินออกทีหนึ่ง โด่งก็จะเดินแวะซื้อหอยทอดที่แม่นั้นชอบ ซื้อมา2 ห่อแล้วก็มาแบ่งกันกิน เงินก็ฝากไว้กับแม่ให้แม่หมดอาติดตัวเอง 30-40 บาทแต่ก็ไม่เคยใช้ โด่งรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้เห็นทุกคนกินของอร่อยๆจากน้ำพักน้ำแรงของตน พ่อกับแม่ไม่เคยทะเลาะกันให้ลูกเห็นคำพูดคำจาที่พูดกับลูกก็มีแต่คำพูดดีๆ ไม่เคยตบตีลูกมีแต่ความรักความอบอุ่นให้ บ้านข้างๆซะอีกมีเรื่องด่างทอกันทุกวัน ทั้งที่มีฐานะดี บางทีดึกดื่นเที่ยงคืนก็ด่ากันว่าผัวเมากลับมาช้าบางวันก็ด่าลูกว่าเล่นแต่โทรศัพท์การบ้านไม่สนใจทำเลย ดูเขาไม่มีความสุขเอาซะเลย เช้าก็ปลุกลูกด่าลูกให้ลุกขึ้นแต่งตัวกินอาหารเช้าแล้วก็ไปโรงเรียน แต่ที่บ้านโด่งไม่มีเสียงแบบนั้น เวลาแม่ปลุกโด่งหรือแดงเนี่ย แม่จะเรียกเบาๆแล้วก็หอมแก้มซ้ายแก้มขวา บอกว่าคนเก่งของแม่ ลุกเร็วเข้า เดี๋ยวจะสายไม่ทันรถนะลูก โด่งยังจำความอบอุ่นนั้นได้ดี โด่งไม่เสียใจเลยที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ที่ยากจน ทุกวันเนี่ยโด่งจะมีความสุขบางวันได้หยอกล้อเล่นกับน้องมีแต่เสียงหัวเราะสดชื่นไปหมด แดงนะก็มุ่งมั่นว่าจะขยันเรียนอยากเลี้ยงพ่อแม่อยากตอบแทนบุญคุณพี่ชาย แดงเคยขอโด่งไปแกะกุ้งวันเสาร์อาทิตย์ แต่โด่งบอกว่าอย่าไปเลยมันเหม็นติดเนื้อติดตัวเดี๋ยวเพื่อนจะรังเกียจเอา คนเล่า หรือคนได้ฟัง เห็นพฤติกรรมของทุกคนในบ้านนี้ก็มั่นใจเหลือเกินว่า ลูกบ้านนี้จะต้องได้ดี พ่อแม่ก็สอนลูกให้เป็นคนดีจริงๆลูกก็เชื่อฟังก็ต้องได้ดีแน่ๆนี่ก็คือเรื่อง สอนลูกดี ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ